สวัสดีครับ และนี่คือ Watchin What รายการที่จะนำเสนอข้อมูลเด็ดๆจากอนิเมะและในเกมสำหรับเหล่ามอนสเตอร์แบบม่อนๆ มาให้ทุกท่านได้รับชมกันทุกสัปดาห์ และเพื่อไม่ให้ทุกท่านต้องรอนาน เอ๊ะ มีใครรอเราบ้างเป้าเนี่ย ก็นั่นแหละครับ เราจึงมาจัดมอนที่ได้รับจาก NPC สำหรับ gen ที่ 6-9 กันต่อในคลิปนี้ และสำหรับท่านที่เปิดมาเจอคลิปนี้ก่อน ก็จะเกี่ยวกับโปเกมอนที่เราสามารถไปรับได้แบบง่ายๆ ไม่ต้องไปหาจับ ไม่ว่าจะเป็นการได้รับมาเฉยๆ ใช้เงินซื้อ หรือทำเงื่อนไขต่างๆ เพื่อการได้รับมอนตัวนั้นมา โดยจะเรียกมอนที่ได้รับโดยวิธีการเหล่านี้ว่า Gift Pokemon ซึ่งพวกเรา Watchin What ได้รวมมอนเหล่านี้มาไว้ในคลิปนี้กันแล้ว และแน่นอนเราขอไม่รวมมอนเริ่มต้นนะครับตอนเริ่มเกมมายังไงเราก็ต้องได้รับพวกมันอยู่แล้ว รวมไปถึงมอนฟอสซิลของแต่ละภาค และมอนที่ได้รับตามเนื้อเรื่องเกมด้วย เพราะเราได้เคยทำคลิปมอนฟอสซิลไปบ้างแล้ว มีวิธีหาแบบละเอียดยิบ เดี๋ยวเนื้อหามันจะซ้ำซ้อนเกินไป ส่วนมอนเริ่มต้นและมอนตามเนื้อเรื่อง ยังไงเราก็ต้องได้รับพวกมันอยู่แล้ว มันก็ไม่น่าตื่นเต้นในการค้นหาสักเท่าไหร่ เราจึงขอข้ามมอนเหล่านี้ไป และเราจะไม่รวมพวกเกม spin-off หรือเกมในเครื่องคอนโซลอื่นนะครับ เราจะเน้นเฉพาะภาคหลักภาคที่ 3 ภาคต่อภาครีเมคเท่านั้น ถ้าข้อมูลของพวกเราผิดพลาดหรือไม่ถูกใจต้องขออภัยเอาไว้ด้วย เราไปดูมอนที่ได้รับจากเกมใน gen ที่ 6-9 กันได้เลยครับ gen ที่ 6 ภาค XY สำหรับ gen นี้นอกจากมอนเริ่มต้นภูมิภาคคาร์ลอสทั้ง 3 ตัวแล้ว ตัวที่ได้รับฟรีตัวอื่นก็จะได้รับตามเนื้อเรื่องเกมกันทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นมอนเริ่มต้นแห่งคันโตฟุชิกิดาเนะฮิโตคาเงะและเซนิกาเมะที่จะได้รับจาก Professor ซีคามอร์หรือดรพราจันลูคาริโอที่จะได้รับจากคอรินะหรือคอนี่รวมไปถึงฟอสซิลแห่ง gen ที่ 6 ทั้ง 2 ตัว ที่เราจะขอข้ามรายละเอียดของพวกมันไป เพราะฉะนั้นก็จะเหลือเพียงตัวเดียวเท่านั้นที่เราจะพูดถึงใน gen นี้ นั่นก็คือลาพลัสเดี๋ยวเราจะสามารถไปรับมันได้ง่ายๆ บริเวณถนนหมายเลข 12 แต่เราจะต้องเอาชนะคอนี่ผู้นำยิมประเภทต่อสู้แห่งเมืองชาลัวซิตี้หรือเมืองชาล่าแล้วได้รับเหรียญตราลัมเมอร์เบจให้ได้สักก่อน จากนั้นก็เดินผ่านทางประตูด้านขวาของเมือง ไปยังถนนหมายเลข 12 แล้วก็จะพบกับชายเสื้อเขียวคนหนึ่งซึ่งเขาก็คือโปเกมอน breeder เมื่อเราคุยกับเขา เขาก็จะมอบลาพลัสให้กับเรา เพื่อใช้ในการเดินทางข้ามแม่น้ำและก่อนจะไป gen ที่ 7 มันยังมีภาครีเมค gen 3 ที่ถือว่าอยู่ในช่วงของ gen ที่ 6 อยู่ด้วยนะครับ นั่นก็คือภาคโอเมก้ารูบี้และอัลฟาซัฟไฟตัวแรกที่เราจะพูดถึงก็คือปิกาจูแต่ไม่ใช่ปิกาจูธรรมดาทั่วไปนะครับ เพราะมันก็คือคอสเพลย์ปิกาจูได้แก่ปิกาจูร็อกสตาร์หรือปิกาจูป๊อปสตาร์หนึ่งจากใน 2 ตัวนี้แต่เราจะต้องเข้าร่วมการประกวดโปเกมอน contest ที่ contest hall ของเมืองไหนก็ได้เมื่อการประกวดเสร็จสิ้น เราเดินมาแถวบันได ก็จะมีหญิงสาวชุดแดงคนหนึ่งโผล่มา ซึ่งเธอก็คือโปเกมอน breeder หญิงที่จะมามอบคอสเพลย์ปิกาจูให้แก่เรา ถ้าตัวเราเป็นผู้ชายก็จะได้รับปิกาจูร็อกสตาร์ถ้าตัวเราเป็นผู้หญิงก็จะได้รับปิกาจูป๊อปสตาร์และไม่ว่าจะเป็นตัวไหนก็จะมาพร้อมความสามารถ Lightning Rod ที่เป็นความสามารถแฝงหรือ Hidden Ability ของปิกาจูทั่วไปด้วยนะครับ ส่วนมอนแก๊งต่อไปจะไม่เชิงว่าได้รับจากเนื้อเรื่องเกม หรือเราไปรับเองได้ เพราะฉะนั้นเราจะพูดแบบกระชับฉับไวเลยนะครับ โดย 3 ตัวแรกจะเป็นมอนเริ่มต้น gen ที่ 2 แห่งโจโต จิโคริต้า ฮิโนอาราชิ และวานิโนโกะเดี๋ยวเราจะต้องเอาชนะลีกแล้วเข้าสู่ Hall of Fame และได้เจอกับซินเนียหรือฮิกานะเรียบร้อยแล้ว ถึงจะมาเลือกหนึ่งจากใน 3 ตัวนี้ได้ ต่อไปคือมอนเริ่มต้น gen 5 แห่งอิชูซึทาจะโพคาบู และมิจูมารุ และการที่เราจะเลือกหนึ่งจากใน 3 ตัวนี้ เราจะต้องจบเนื้อเรื่อง Delta Episode ให้ได้สักก่อน และแก๊งสุดท้ายมอนเริ่มต้น gen 4 แห่งชินโอไนเจลฮิโกซารุ และพจมะและเราจะต้องเข้าสู่ Hall of Fame เป็นครั้งที่ 2 ถึงจะมาเลือกมอนเหล่านี้ได้ ซึ่งทั้ง 9 ตัวที่กล่าวมา เราจะได้รับจาก Professor Birch หรือ Dr. โอดามากิบริเวณถนนหมายเลข 101 เหมือนกันทุกแก๊งเลยนะครับ มาข้อนี้จะเป็นตัวที่ได้รับฟรีเป็นประจำแทบทุก gen จนเราเบื่อหน้ามันไปเลย ซึ่งก็คือไข่ของโทเกปี้โดยเราจะต้องได้เจอกับกราดอนหรือไคโอกาแล้วเอาชนะหรือจับมันให้ได้สักก่อน จากนั้นก็ไปที่เมืองลาวาลิสทาวน์หรือเมืองฮูเอนแล้วไปทางด้านซ้ายที่อยู่ใต้บ่อน้ำร้อน ก็จะพบกับคุณยายคนหนึ่งเมื่อเราคุยกับเธอ เธอก็จะมอบไข่ของโทเกปี้ให้กับเรา ซึ่งคุณยายคนนี้ก็คือคนที่เคยมอบไข่ของโซนาโนะให้กับเราใน gen ที่ 3 ดั้งเดิม และภาครีเมคที่เรากำลังพูดถึงนี่ด้วยครับ ในข้อนี้ก็จะพูดรวบ 2 ตัวเลยนะครับ ซึ่งพวกมันก็คือบาคูด้าและซาเมฮาดะโดยเราจะต้องไปที่ Battle Resort เป็นสถานที่ที่คล้ายกับ Battle Tower หรือ Battle Frontier ในภาคก่อนๆและการที่เราจะมา Battle Resort ได้นั้น จะต้องได้รับตั๋วจากนอร์แมนหรือเซนริและจบเนื้อเรื่อง Delta Episode ซักก่อน เมื่อเรามาถึงแล้ว ด้านขวาบนของที่นี่จะมีกระท่อมเล็กๆหลังหนึ่งโดยมีสมาชิกของแก๊งแม็กมาและอควายืนรอพูดคุยสนทนากับเราอยู่ และเมื่อจบบทสนทนาให้เราออกจากกระท่อมไปแล้วเข้ามาใหม่พอไปคุยกับแก๊งแม็กมาเราก็จะได้รับบาคูด้าหรือถ้าไปคุยกับแก๊งอควาเราก็จะได้รับซาเมฮาดะแค่นี้แหละครับเห็นไหมง่ายสุดๆสำหรับในภาครีเมค gen 3 นี้ นอกจากตัวที่เรากล่าวมา มันก็ยังมีโปวาลุนที่ได้รับตามเนื้อเรื่องเกมเหมือนภาคดั้งเดิม และดันเบาที่ได้รับจากไดโกะเหมือนกับภาคเก่าแต่จะต่างกันตรงที่ในภาครีเมคจะต้องจบเนื้อเรื่อง Delta Episode ให้ได้ซะก่อน ถึงจะมารับดันเบาของไดโกะได้ gen ที่ 7 ภาค Sun and Moon สำหรับมอนตัวแรกที่มีแจกใน gen นี้ เหมือนเขานึกไม่ออกว่าจะแจกตัวอะไรดี มันก็เลยเป็นตัวที่มีแจกแทบทุก gen ซึ่งมันก็คือ อีวุยแต่ใน gen นี้จะมาในรูปแบบของไข่โดยเราจะได้รับมันจากโปเกมอน Breeder บริเวณพานิโอลาแลนด์ที่อาคาร่าไอแลนด์โดยเธอจะอยู่ในบ้านหลังหนึ่งซึ่งก็คือโปเกมอนเนอร์เซอรี่เมื่อเราเข้าไปด้านในแล้วไปคุยกับเธอ เธอก็จะมอบไข่ของอีวุยให้กับเรา ต่อไปจะเป็นฟอสซิลนะครับแต่เนื่องจาก gen ที่ 7 ไม่มีฟอสซิลที่ค้นพบใหม่ จึงจะมีแค่ฟอสซิลจากใน gen เก่าๆเท่านั้น ซึ่งฟอสซิลที่จะพบได้จากในเกม gen ที่ 7 จะเป็นฟอสซิลของ gen ที่ 4 และ 5 โดยเราสามารถไปหาซื้อได้ที่ร้านค้าแห่งหนึ่งที่เมืองโคนิโคนิซิตี้แต่ก็ไม่สามารถหาได้ครบทุกตัวนะครับสำหรับในภาค Sun ก็จะมี Skull Fossil และ Cover Fossil สำหรับในภาค Moon ก็จะมี Armor Fossil และ Plume Fossil สำหรับตัวต่อไปถึงจะไม่ใช่ฟอสซิลแล้ว แต่ก็ยังคงเป็นโปเกมอนโบราณนะครับ ซึ่งมันก็คือเพทราโปเกมอนโบราณแห่ง gen ที่ 1 วิธีการได้รับมาก็ง่ายแสนง่าย แค่เราไปคุยกับสาว S Trainer ที่หมู่บ้าน Seafog Village เธอก็จะมอบเพทราให้กับเรา และต่อไปคือโพลีกอนโดยเราจะได้รับจากพนักงานของ Ether Foundation หรือก็คือ Ether Foundation Employee เมื่อเราเอาชนะลีกแล้วเข้าสู่ Hall of Fame เรียบร้อยแล้ว ก็ให้เราไปที่ Ether House จะอยู่บริเวณถนนหมายเลข 15 แห่งเกาะอูลาอูลาไอแลนด์พอไปพูดคุยสนทนากับพนักงานคนหนึ่งเขาก็จะมอบโพลีกอนให้กับเราง่ายๆ สบายๆ ต่อไปก็จะเป็น Type Null แต่การที่จะได้รับมัน เราจะต้องเข้าสู่ Hall of Fame เรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็ไปรับมันได้ที่ Ether Paradise กดลิฟต์ไปที่ชั้น 2F แล้วเดินขึ้นไปด้านบนนิดหน่อย ก็จะได้พบกับผู้ชายคนหนึ่งซึ่งก็คือกราดิโอพอเราพูดคุยกับเขา เขาก็จะมอบ Type Null ให้กับเรา ต่อไปจะเป็นตัวสุดท้ายแห่งภาค Sun and Moon ซึ่งมันก็คือ Cosmog มอนเทพหลักร่างแรกแห่ง gen นี้ โดยเราจะต้องเอาชนะลีกแล้วผ่านเข้าสู่ Hall of Fame ให้ได้สักก่อน และต้องมีโซกาเลโอหรือลูนาร่าอยู่ในทีมของแต่ละภาคด้วย จากนั้นก็ให้เราไปที่ Lake of the Sun หรือ Lake of the Moon ความจริงก็คือที่เดียวกันนั่นแหละครับ ต่างกันก็แค่ชื่อสำหรับในแต่ละภาค โดย 2 สถานที่จะอยู่ที่เกาะอูลาอูลาไอแลนด์และอยู่ทางตะวันออกของอูลาอูลาเมโดเมื่อเรามาถึงแล้วให้เราขึ้นไปที่แท่นบูชา แล้วโปเกมอนในตำนานก็จะปรากฏตัวออกมา แล้วก็หายวับไป เหลือไว้ก็แค่เจ้าคอสมอกลอยหน้ายิ้มอยู่ เมื่อเราไปคุยกับมัน เราก็จะได้รับมันเข้าทีม ภาคต่อไป Ultra Sun Ultra Moon แทบจะเรียกได้ว่าเป็นภาคสมบูรณ์ ส่วนใน 2 ภาคแรกเป็นแค่ภาค demo ไม่รู้จะออกมาทำไม ถ้ามาพร้อมกันก็คงเลือกเล่น 2 ภาคนี้ และที่เด็ดที่เราจะได้เจอจากในเกมภาคนี้ คงหนีไม่พ้นโทเทมโปเกมอนหรือม่อนจ่าฝูงในแต่ละจุดแต่ในตอนที่เราสู้กับมัน เราจะไม่สามารถจับมันได้ ถ้าเราอยากจะได้พวกมันมาครอบครอง เราจะต้องสะสมโทเทมสติกเกอร์เป็นสติกเกอร์ที่ส่องแสงเจิดจ้าเห็นได้ชัดเจนกระจายอยู่ทั่วภูมิภาคอโลลาเมื่อเราสะสมสติกเกอร์ได้พอสมควรแล้ว ก็สามารถนำไปแลกเป็นโทเทมโปเกมอนได้ที่ Professor Samson Oak หรือญาติของดรออคิดโดยเขาจะอยู่ที่เฮเฮบีชอยู่ทางตะวันตกของเฮเฮซิตี้บนเกาะอาคาร่าไอแลนด์ถ้าเราสะสมสติกเกอร์ได้ 20 ชิ้นสำหรับในภาค Ultra Sun ก็จะสามารถนำไปแลกได้เป็นเดคากุสที่มีความสามารถแฝง Adaptability หรือถ้าเป็นในภาค Ultra Moon ก็จะแลกเป็นอโลลาลัตตาที่มีความสามารถแฝง Trick Fat ถ้ามีสติกเกอร์ 40 ชิ้นในภาค Ultra Sun ก็จะแลกได้เป็นอโลลากาลากาละพร้อมด้วยความสามารถแฝง Rockhead ใน Ultra Moon ก็จะเป็นโอนิชิซึคุโมะถ้ามี 50 ชิ้นใน Ultra Sun ก็จะเป็นลาลันเทสใน Ultra Moon ก็จะเป็นเอ็นนิวถ้ามี 70 ชิ้นใน Ultra Sun ก็จะเป็นคูวากานอนใน Ultra Moon ก็จะเป็นโทเกเดมารุมีความสามารถแฝง Sturdy ถ้ามี 80 ชิ้นสำหรับทั้ง 2 ภาคก็จะแลกได้เป็นมิมิคิวและสุดท้ายถ้าครบ 100 ชิ้นใน Ultra Sun ก็จะเป็นอาบูริบงที่มีความสามารถ Sweet Well ส่วนใน Ultra Moon ก็จะเป็นจาราลันกาพร้อมด้วยความสามารถแฝง Overcoat ครบจบเท่านี้แหละครับ และตัวต่อไปคือปิกาจูแต่วิธีการที่ได้รับมาค่อนข้างจะยากสักหน่อยนะครับโดยเราจะต้องได้คะแนนสูงสุดเป็นอันดับที่ 1 ทั้ง 4 หลักสูตรของโหมดโต้คลื่นแมนไทเซิร์ฟจากนั้นเราก็ไปรับมันได้ที่บ้านหลังนึงบริเวณท่าเรือของเมืองเฮเฮซิตี้ผู้ชายด้านในที่เป็นหัวหน้าสมาคมโต้คลื่นก็จะมอบปิกาจูให้กับเรา ซึ่งปิกาจูตัวนี้มีท่าเซิร์ฟด้วยนะครับพิเศษใส่ไข่ไปเลย ตัวต่อไปค่อนข้างจะ rare พอสมควรเพราะมันถือว่าเป็นโปเกมอนเทพหลักเชียวนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นแค่ร่าง 10%ก็ตาม ซึ่งมันก็คือซีการ์ดร่าง 10%แต่การที่จะได้รับมัน เราจะต้องไปหาจับร่าง 50%จาก Resolution Cave ให้ได้ซะก่อน จากนั้นก็ให้มาบริเวณถนนหมายเลข 16 แล้วก็เข้าไปที่ห้องแลบของ Ether Foundation ทางด้านขวา ด้านในก็จะพบกับผู้ชายเสื้อเหลืองเด็กซิโอเขาก็จะท้าเราสู้ และเมื่อเราเอาชนะเขามาได้ เขาก็จะมอบซีการ์ดร่าง 10%ให้กับเรา ตัวที่เพิ่มมาจากภาค demo เอ้ยภาคต้น Sun and Moon ก็จะมีตามนี้นี่แหละครับ ส่วนตัวที่เหลือที่เราไม่ได้พูดถึง ก็จะเป็นตัวเดิมๆที่มีในภาคก่อน เช่น อีวุย เพทรา วิธีรับทั้ง 2 ตัวนี้ก็เหมือนเดิม ฟอสซิลก็เหมือนเดิมแค่เพิ่มจำนวน คอสโมกก็คล้ายเดิม Type Null ตัวเดิม แต่จะได้รับจากวิกเก้หลังจากผ่าน post game แล้วโพลีกอนก็เหมือนเดิม แต่จะต้องจบเนื้อเรื่อง episode Double R หรือ Rainbow Rocket ให้ได้สักก่อน และสุดท้ายเบเวนอมก็จะได้รับตามเนื้อเรื่องของเกม เราจึงข้ามม่อนเหล่านี้ไป ใกล้จะเข้าสู่ Gen 8 แล้วนะครับ แต่ก็ยังติดอยู่ Gen 7 อีกภาคหนึ่งเพราะมันก็ยังมีภาครีเมค Gen ที่ 1 ที่อิงมาจากโปเกมอนโกอยู่ด้วย นั่นก็คือภาค Let's Go Pikachu และ Let's Go Eevee ตัวแรกที่แจกฟรีที่ไม่ซ้ำภาคดั้งเดิม จะมาเป็นแพ็คคู่ เพราะต่างกันในแต่ละภาค นั่นก็คือเปอร์เซียนสำหรับในภาค Let's Go Pikachu เมื่อเราโชว์การ์ดี้5ตัวให้พ่อหนุ่มคาราเต้ Black Belt ได้เห็น อีกตัวคือวินดี้สำหรับในภาค Let's Go Eevee เมื่อเราโชว์เนียส5ตัวให้หญิงสาวบิวตี้ได้เห็น ซึ่งเราจะเจอทั้งสองคนได้ที่เมืองเวอร์มิเลียนซิตี้หรือเมืองคุชิบะนั่นเอง ตัวที่เพิ่มเข้ามาใหม่ก็น่าจะมีเท่านี้นี่แหละครับ ส่วนตัวที่เหลือนอกจากตัวเริ่มต้นกับฟอสซิลที่เราข้ามก็เดิมๆทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นคอยคิงจากคนขายคอยคิงฟูจิกิดาเนะก็เหมือนเดิม แต่จะต้องจับโปเกมอนให้ได้ 30 ตัวขึ้นไป ฮิโตคังเงะก็คือเก่าแต่จะต้องจับโปเกมอนมาแล้วเกิน 50 ตัวเซนิคาเมะก็เดิมๆวิธีก็เหมือน 2 ตัวแรกแต่จะเพิ่มเป็น 60 ตัวซาบามูล่าและเอบิวาร่าก็เหมือนเดิมเป๊ะลาปลาสพูดคุยแล้วรับได้เลยโพลีกอนต้องเอาชนะจิโอวานี่หรือหัวหน้าซาคากิที่ซิฟคอมพานีให้ได้สักก่อนและแล้วก็เข้าสู่ gen ที่ 8 จนได้ อีกแค่ gen เดียวก็จบคลิปแล้วนะครับ อดทนฟังกันหน่อย และภาคที่เป็น gen ที่ 8 ก็คือ Sword and Shield สำหรับตัวแรกที่เราจะพูดถึงจะมาเป็นแพ็คคู่อีกแล้ว แต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะมี save ของภาคไหน ถ้าเรามี save ของภาค Let's Go Pikachu เราก็จะได้รับปิกาจูที่มีร่างกิกันทาแม็กซ์ถ้าเรามี save ของภาค Let's Go Eevee เราก็จะได้รับ Eevee ที่มีร่างกิกันทาแม็กซ์เช่นเดียวกัน และทั้ง 2 ตัวไม่สามารถพัฒนาร่างได้นะครับ ต้องใช้ร่างนี้ตลอดไปโดยเราจะได้รับจากเด็กหนุ่มคนหนึ่งบริเวณ Meet Up Spot เป็นส่วนหนึ่งของ Y Area อยู่ทางทิศใต้ และเป็นจุดที่เราลงรถไฟ ตัวต่อไปคือเอเลซันมอน baby แห่งโปเกมอนเนอร์เซอรี่วิธีการได้รับก็ง่ายแสนง่าย แค่เราไปคุยกับโปเกมอน breeder ด้านในโปเกมอนเนอร์เซอรี่บริเวณถนนหมายเลข 5 แค่นี้เราก็จะได้รับเจ้าเอเลซันมาครอบครอง ตัวต่อไปฮิโตคาเงะเดี๋ยวเราจะได้รับจากลีออนหรือแดนดี้แชมเปี้ยนแห่งกาล่าแต่เราจะไม่เจอตัวเขานะครับ เราจะต้องไปที่ห้องของเขาที่พอสวิกแล้วก็จะเห็น Monster Ball ลูกหนึ่งพร้อมด้วยจดหมายที่แนบอยู่ เมื่อเรากดพูดคุยเก็บ item อ่านจดหมายเรียบร้อยแล้วฮิโตคาเงะที่มีพลังแห่งกิกันทาแม็กซ์ก็จะเข้าสู่ทีมเราทันที แต่ก็จะมีเงื่อนไขอยู่อย่างหนึ่งคือเราจะต้องได้เป็นแชมเปี้ยนซะก่อนถึงจะมารับฮิโตคาเงะของแดนดี้ได้ และมอนแจกฟรีตัวสุดท้ายแห่งภาค Sword and Shield ซึ่งมันก็คือ Type Null โดยเราจะได้รับจากหญิงสาวที่เป็น League Staff คนหนึ่งซึ่งเธอประจำการอยู่ที่ Battle Tower ของกาล่าแค่เราไปคุยกับเธอ เธอก็จะมอบ Type Null ให้กับเรา เท่านี้แหละครับง่ายๆเลยสำหรับเกมหลักที่ออกมาตอนแรกของ gen ที่ 8 แห่งภาค Sword and Shield ก็หมดเท่านี้แหละครับ แต่เรายังไปต่อ gen ที่ 9 ไม่ได้นะครับ เพราะ gen ที่ 8 มันก็ยังมี DLC อยู่อีก ซึ่ง DLC part แรกก็คือ The Isle of Armor และมอนแจกฟรีตัวแรกสำหรับใน The Isle of Armor โดยที่ไม่นับมอนแจกฟรีตามเนื้อเรื่อง ซึ่งก็คือ Porygon โดยเราจะได้รับจากไฮลูกชายของมาสตาร์ที่กำลังนั่งเล่นคอมอย่างสนุกสนานที่ Master Dojo แต่เราจะต้องเอาชนะมาสตาร์ใน Battle Court ให้ได้สักก่อนถึงจะมารับโพลีกอนที่มีความสามารถแฝง Analytic ตัวนี้ได้ ในข้อนี้จะมากันเป็นเซตชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยนะครับ ซึ่งก็จะเหมือนกับการทำ quest ที่เราจะต้องทำภารกิจแล้วก็ไปจบ quest และโปเกมอนแต่ละตัวที่จะได้รับตอนจบ quest จะมาพร้อมกับความสามารถแฝงหรือ Hidden Ability ด้วยนะครับ มันถึงคุ้มที่จะเหนื่อยทำ quest หน่อยโดยเราจะต้องไปแถวแถว Field of Honor แล้วจะเจอสะพาน แต่ก่อนจะขึ้นสะพาน เราก็จะเจอโลล่าดิกด้าตัวหนึ่งโผล่มา จากนั้นดิกเกรตเทรนเนอร์หรือเทรนเนอร์ของดิกด้าก็จะโผล่มาพูดคุยกับเรา และมอบภารกิจให้เราช่วยตามหาดิกด้าให้กับเขา เมื่อเราหาเจออย่างน้อย 5 ตัว เขาก็จะมอบอโลล่าเนสให้กับเรา ถ้าไม่น้อยกว่า 10 ตัว ก็จะได้ยาดงร่างคันโต ถ้าไม่น้อยกว่า 20 ก็จะได้อโลล่าโลคอน ถ้าไม่น้อยกว่า 30 ก็จะได้อโลล่าแซน ถ้าไม่น้อยกว่า 40 ก็จะได้อโลล่าไลจู ถ้าไม่น้อยกว่า 50 ก็จะได้อโลล่ากาลาการะ ถ้าไม่น้อยกว่า 75 ก็จะได้อโลล่านัชชี ถ้าไม่น้อยกว่า 100 ก็จะขึ้นอยู่กับโปเกมอนเริ่มต้นของเรา ถ้าเราเลือกตัวพืชก็จะได้รับโมคุโร่ ถ้าเราเลือกตัวไฟก็จะได้รับเนียบี้ ถ้าเราเลือกตัวน้ำก็จะได้รับอาชิมาริ และสุดท้ายถ้าหาครบทั้ง 151 ตัว เราก็จะได้รับอโลล่าดิกดาที่มี IV เต็มทุกค่าสถานะไม่ธรรมดาเลยทีเดียวสำหรับมอนแจกฟรีใน DLC part แรกก็หมดลงแต่เพียงเท่านี้ แน่นอนว่าเราข้ามพวกมอนที่ได้รับตามเนื้อเรื่องของเกม อย่างพวกฟุชิกิดาเนะหรือเซนิกาเมะที่จะได้รับจากฮันนี่หรือมิซึบะ ดาคุมะที่จะได้รับจากมัสตาร์ดต่อไปเราจะไปลุยกันที่ DLC part ที่ 2 The Crown Tundra กันนะครับ และตัวแรกที่เราจะพูดถึงก็คือร่างแรกของมอนเทพหลักคอสมอกนั่นเอง แต่ก่อนที่เราจะมารับมันได้ เราจะต้องเอาชนะบริซาพอสหรือเลสพอสให้ได้สักก่อน จากนั้นก็ให้เราไปที่บ้านหลังหนึ่งบริเวณฟริสซิงตันหรือหมู่บ้านฟริสพอเข้าไปในบ้านก็จะเจอผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ใกล้ๆคอสมอกพอเราพูดคุยกับเธอ เธอก็จะมอบคอสมอกให้กับเรา ส่วนตัวต่อไปก็ไม่ธรรมดา เพราะมันก็เป็นถึง Ultra Beast ซึ่งมันก็คือเบเวนอม และการที่เราจะได้รับมันมาเข้าทีม เราจะต้องจับ Ultra Beast อย่างน้อย 5 ตัวใน Dynamax Adventure ที่ Max Flare ซึ่งตั้งอยู่ที่ Slippery Slope ก็จะเชื่อมต่อกับฟริสซิงตันในข้อที่แล้ว เมื่อเราทำตามเงื่อนไขเรียบร้อย ก็จะเป็นการปลดล็อกเบเวนอมก็จะโผล่มา และเมื่อเราไปคุยกับมัน หญิงสาวใส่แว่นในชุดเกาก็จะมอบเบเวนอมให้กับเรา ก็หมดเท่านี้สำหรับมอนฟรีในภาคหลักแห่ง gen ที่ 8 แต่มันก็ยังเหลืออีก 3 ภาคที่ยังอยู่ในช่วง gen ที่ 8 จะมีภาครีเมค gen 4 2 ภาค และภาคหลักจากในข้อมูลอีก 1 ภาค เดี๋ยวเราจะเริ่มกันที่ภาครีเมค gen 4 ก่อนนะครับ ซึ่งก็คือภาค Brilliant Diamond และ Shining Pearl มอนแจกฟรีที่จะได้รับจากใน 2 ภาคนี้ เหมือนภาคดั้งเดิมแทบทุกตัวเลยล่ะครับ ทั้ง e v u ที่จะได้รับจากเบเบ้หรือมิซึกิ ไข่ของพินฟุคุที่จะได้รับจากคุณลุงไฮเกอร์ และไข่ของเรียวรุที่จะได้รับจากไลลี่หรือเกน จุดแตกต่างก็คือในภาครีเมคนี้จะไม่มีแจกไข่ของโทเกบี้กับโพลีกอนแล้ว แต่จะมีม่อนมายามาแจกแทน ถ้าเรามี save จากภาค Let's Go Pikachu Let's Go Eevee ก็จะได้รับมิวจากคุณยายมาดามที่เมืองโฟลโลมาทาวหรือเมืองโซโนะถ้าเรามี save ภาค Sword and Shield ก็จะได้รับจิราชิจากคุณตาเจนเทลแมนที่ยืนข้างคุณยายที่สวนดอกไม้ของเมือง และภาคสุดท้ายที่อยู่ในช่วง gen ที่ 8 เป็นภาคหลักจากในข้อมูล ที่มีผู้เล่นบางคนแทบจะไม่นับว่าเป็นภาคหลักเลยครับ ซึ่งภาคนี้ก็คือโปเกมอน Legends Arceus นั่นเอง ส่วนม่อนฟรีตัวแรกเราก็ต้องลงแรงทำ quest เพื่อได้มานะครับ ซึ่งมันก็คืออโลล่าโลคอน ก่อนอื่นเลยเราจะต้องไปที่ Whiteout Valley ซึ่งจะอยู่ที่ Alabaster Island ของฮิซุย แล้วจากนั้นก็ให้เราไปพบกับคีค่าแล้วช่วยเขาตามหาอโลล่าโลคอน 5 ตัว เมื่อทำสำเร็จเขาก็จะมอบอโลล่าโลคอน 1 ตัวให้กับเรา เป็นของตอบแทนความมีน้ำใจที่ช่วยเหลือเขา ส่วนอีกตัวหนึ่งจะเป็นบอสของเกมภาคนี้ จะเป็นตัวไหนไปไม่ได้นอกจากเทพผู้สร้างอาเซอุสนี่เองเดี๋ยวเราจะได้รับชิ้นส่วนของมัน หลังจากที่เราเอาชนะมันได้แล้ว แค่นี้ก็จบครับง่ายๆเลย แต่การจะเอาชนะมันก็ไม่ง่ายสักเท่าไหร่นะครับ เพราะมันก็คือบอสตัวสุดท้ายของเกม ก็เตรียมใจกันไว้ด้วย จบสิ้นกับ gen ที่ 8 กันสักทีนะครับ ในที่สุดก็มาถึง gen ที่ 9 gen ล่าสุดแห่งภาค Scarlet and Violet เราจะไม่ขอรวม DLC ทั้ง 2 part นะครับ เพราะในช่วงเวลาที่เราทำคลิปนี้ DLC มันเพิ่งจะออกมาแค่ part เดียว แถมยังมีข้อมูลไม่มากพอ เราจึงขอละไว้ก่อน แล้วก็มาเน้นที่ภาคหลักทั้ง 2 ภาค และมอนฟรีตัวแรกที่จะได้รับจากทั้ง 2 ภาคนี้ก็คือเนียสล่างกาล่าโดยเราจะได้รับมันจากซาวาโตเล่หรือเซจิเขาเป็นคุณครูแห่งนาลังคาอะคาเดมี่หรืออุวาอะคาเดมี่ส่วนวิธีการได้รับค่อนข้างจะวุ่นวายพอสมควร คือเราจะต้องจบคลาสเรียนของซาวาโตเล่ทั้งหมดเขาถึงจะมอบกาล่าเนียสให้กับเรา ซึ่งคนส่วนใหญ่ก็อาจจะเมินการเรียนจากในเกมเพื่อออกไปท่องโลกกว้าง ผมคนหนึ่งแหละครับที่ไม่เคยเข้าเรียนเลย และก็จะมีแค่ตัวเดียวนี่แหละครับที่มีแจกฟรีโดยที่ไม่ได้รับตามเนื้อเรื่องเกม ส่วนม่อนแจกฟรีตัวอื่นที่เราข้ามไป อย่างเช่นมอนเริ่มต้นทั้ง 3 ตัว และมอนเทพหลักในแต่ละภาค อย่างโคไรดอนและมิไรดอน ที่จะได้รับมาไว้ขี่ตั้งแต่ช่วงต้นเกม และสามารถใช้ต่อสู้ได้ในช่วงท้ายเกมเท่านี้แหละครับ จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับเหล่าโปเกมอนที่มีแจกฟรีจาก NPC ในเกมแต่ละภาค บอกตามตรงว่าข้อมูลส่วนมากค่อนข้างจะลึก ทีมงานเราก็พยายามรวบรวมข้อมูลมาให้ครบและถูกต้องที่สุด ถ้ามีที่ผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหนทำให้ไม่พอใจต้องขอโทษด้วยนะครับ และถ้าชอบคลิปของเรากดแชร์และกดติดตามกันเอาไว้ด้วย ขอบคุณที่รับชมและติดตามพวกเราครับ ไว้พบกันใหม่ครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ